นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เดิมมีชื่อว่าวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2516 และได้เปิดรับนักศึกษารุ่นแรกในปี พ.ศ. 2519 พ.ศ. 2520 ดำเนินการเปิดสำนักงานอธิการบดี และคณะวิชาจำนวน 3 คณะวิชา ได้แก่ คณะวิชาครุศาสตร์ คณะวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคณะวิชาวิทยาศาสตร์ พ.ศ. 2530 ได้มีการแบ่งส่วนราชการของวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานีเพิ่มเติมจากเดิม 6 หน่วยงาน ได้แก่ คณะวิชาวิทยาการจัดการ ศูนย์วิจัยและบริการการศึกษา ศูนย์ศิลปวัฒนธรรม สำนักกิจการนักศึกษา สำนักวางแผนและพัฒนา และสำนักส่งเสริมวิชาการ พ.ศ. 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามวิทยาลัยครูว่า สถาบันราชภัฏ ขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2535 จากการพัฒนาด้านกฎหมายการศึกษาและแรงผลักดันด้านปัจจัยต่างๆ ส่งผลให้สถาบันราชภัฏเติบโตและเข้มแข็งในทุกๆ ด้าน พ.ศ. 2542 สถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้จัดตั้งบัณฑิตวิทยาลัย และเปิดรับนักศึกษาระดับปริญญาโทเป็นครั้งแรก พ.ศ. 2547 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานนาม สถาบันราชภัฏ มีผลให้วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานี และยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2547 เป็นต้นมา พ.ศ. 2548 มีการจัดตั้งส่วนราชการดังนี้ สำนักงานอธิการบดี คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันวิจัยและพัฒนา สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน และวิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยว พ.ศ. 2551 ได้เปิดคณะใหม่ 2 คณะ คือ คณะนิติศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์ พ.ศ. 2553 เปิดการเรียนการสอนสาขาวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวธุรกิจการบิน ที่วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยวอำเภอเกาะสมุย พ.ศ.
2555 มหาวิทยาลัยได้จัดตั้งหน่วยตรวจสอบภายใน เพื่อให้การดำเนินงานภารกิจของมหาวิทยาลัยบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่กำหนด โดยมีการตรวจสอบภายในที่สนับสนุนการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยให้เกิดคุณภาพและประสิทธิภาพ จัดตั้งขึ้นเพื่อบริการให้ความเชื่อมั่นให้กับมหาวิทยาลัย ดำเนินการตรวจสอบเกี่ยวกับการดำเนินงาน ผลการปฏิบัติงาน การปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ การตรวจสอบทางด้านการเงินการบัญชี การตรวจสอบด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การตรวจสอบประเมินผล การจัดวางระบบการควบคุมภายในและการบริหารความเสี่ยง รวมถึงการให้บริการให้คำปรึกษาแนะนำ และการตรวจสอบอื่นๆ พ.ศ. 2563 จนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยได้ยกระดับการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น มุ่งสู่การพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่บุคคล ชุมชนสังคม หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อการดำรงชีพ และให้ประชาชนมีโอกาสเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยในปี พ.ศ. 2564 มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีกับกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้ทำข้อตกลงโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาพื้นที่ ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมตามปัญหาและความต้องการของชุมชน โดยมีการจ้างงานประชาชนทั่วไป บัณฑิตจบใหม่และนักศึกษาให้มีงานทำและฟื้นฟูเศรษฐกิจ อีกทั้งเป็นการจัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ของชุมชนในพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี โดยมุ่งเป้าที่การสร้างนักศึกษาให้กลายเป็นบัณฑิตนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักนวัตกรรม
โตยังร่มเย็นในบ้านเรา